สบายดีพีโพชาวเน็ต ไปเบิ่งโปรแกรมบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 32 กันดีกว่าเนาะ เริ่มจากคืนวันศุกร์ที่ 16 เมษา เอเวอร์ตันพบสเปอร์ คืนวันเสาร์ที่ 17 เมษา นิวคาสเซิลพบเวสต์แฮม วูล์ฟแฮมป์ตันพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คืนวันอาทิตย์ที่ 18 เมษา อาร์เซนอลพบฟูแล่ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเบิร์นลีย์ คืนวันจันทร์ที่ 19 เมษา ลีดส์ยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูล โปรแกรมบอลเอฟเอคัพรอบ 4 ทีมสุดท้าย คืนวันที่ 17 เมษา เชลซีพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ คืนวันอาทิตย์ที่ 18 เมษา เลสเตอร์ซิตี้พบเซาท์แฮมป์ตัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย มื้อนี้ขอลาไปก่อน สบายดี.